สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าราชการครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องเข้าร่วมประชุมประจำเดือน เพื่อรับนโยบายจากผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก วันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าราชการครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วังยางริเวอร์พาร์ครีสอร์ท อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าราชการครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องเข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อยกร่างแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมโรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี บุคลากรครูกศน.ตำบลสกรระดับอำเภอสองพี่น้องทั้ง สิบห้า ตำบล ได้ดำเนินจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพื้นฐานพานและดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรวมกับบรรณารักษ์และได้รับการนิเทศการจัดกิจกรรมโดยข้าราชการครูและครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนคนพิการสกรอำเภอสองพี่น้องจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพื้นฐานและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาผู้พิการอย่างต่อเนื่อง